ค่ะ ทักทายตอนเย็นนะคะ วันนี้เราก็จะมาทานข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้เราก็มีส้มตำนะคะ อันนี้เป็นส้มตำชุดนะคะ ชุดละ 10 บาท แล้วก็เอามาตำเองนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวหมูสับนะคะ มีไข่ต้มนะคะ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำคลิปที่ยาวๆ นะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะคะ ก็จะได้ทักทายกันตอนเย็นนะคะ แล้วแต่บางช่วงนะคะที่จะได้มาทักทายเพื่อนๆ ในช่องยูทูบลูกศิษย์วัดสารพัดช่างนะคะ ตอนนี้ก็รอพระเอกนะคะ ส่วนโต๊ะตรงนั้นนะคะ เจ้าเจอรี่นะคะ กระโดดปุ๊บพังเลยนะคะตรงนั้น นี่นะคะ แล้วก็มีต้มไก่นะคะ ต้มยำไก่นะคะ อันนี้ฝีมือคุณชายนะคะ วันนี้ของกินเพียบนะคะ เพราะว่าเราทำกับข้าวกินเองที่บ้านนะคะ เพราะว่าในเมืองโคราชก็จะไม่มีร้านกับข้าวที่ขายตลอดเวลานะคะ เราทำเองก็จะประหยัดกว่านะคะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวมาทักทายกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ